ดีค่ะหนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้ก็จะพามาชมต้นมะดูกนะคะ อันนี้จะเป็นผลของเขาค่ะ มะดูกเนี่ยเป็นผลไม้โบราณนะคะ หายากแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นผลที่ ยังไม่สุกนะคะ ถ้าสุกแล้วเนี่ยจะมีสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ สุกจะมีสีเหลืองนะคะ รสชาติเนี่ยจะหวานนะคะ หอมหวานมากนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูเมล็ดด้านในนะคะ สามารถรับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบค่ะ นี่นะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้หนอนเพียบเลยนะคะ อันนี้กินไม่ได้ นี่ค่ะ เมล็ดด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะให้ดูลำต้นเขานะคะ นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดของเขานะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ตอนกิ่งนั่นเองค่ะ นี่ อันนี้คือ จะเป็นต้นของเขานะคะ ลักษณะผิว เนี่ยค่ะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ สูงได้ประมาณ 20-25 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งก้านจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ ให้ร่มเงานะคะ แล้วก็ผลเนี่ยสามารถรับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ชมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะ อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจต้นกล้วยป่าค่ะ หรือโทร 092 3926 598 ค่ะ เบอร์หนิงเองนะคะ เบอร์โทรขึ้นไลน์นี่ค่ะ มะดูกนะคะ หรือกระดูกนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ผลสามารถรับประทานได้นะคะ สมัยนี้เริ่มหายากแล้วค่ะสำหรับไม้ป่าหายากนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ